และเอาหลักฐานไปกางให้ศาลดู
ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจมากนะทำไมลุงพลมั่นใจเต็มร้อยว่าเขาชนะคดีนี้เพราะผบ.ตร.เนี่ยเขาก็มั่นใจว่านี่คือหน้าตาผบ.ตร.เลยนะฮะถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนถึงแม้ท่านเกษียณไปแล้วปรากฏว่าเวลาเขาสืบในศาลเขาต้องเอาหลักฐานมากางให้เห็นแล้วพวกเราจะไม่รู้ก่อนถูกไหมแต่จะรู้กันในศาล เปิดภาพทนายลุงพลขึ้นมาหน่อยฮะผมก็เพิ่งทราบวันนี้เหมือนกันนะ กลายเป็นว่าตำรวจไม่มี DNA ของลุงพลนะฮะ
อืม
กับป้าแตนนะฮะประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
หลักฐานสู้คดี ไม่เจอ DNA กับป้าแตน ในวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องกับชมพู่เลย ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่น่าสนใจมาก แสดงว่าสิ่งที่ตำรวจเอาขึ้นไปต่อสู้ก่อนนี้บอกมีผมใช่ไหมเมย์บอกว่าเหมือนผมเด็กโดนสับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปตรวจค้นตามที่บ้านลุงบ้านป้า มันกลายไปว่าวันนี้ ทีมงานฮะเรื่อง DNA ก่อนครับ มันจะมีข้อมูลเรื่อง DNA ขึ้นมาก่อน ประเด็นก็คือไม่มี DNA นะฮะของน้องชมพู่ ไปเกี่ยวข้องกับวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องกับลุงพลกับป้าแตน ดังนั้นศพน้องชมพู่ก็ไม่ได้ถูกระบุว่าถูกทำร้าย ตอนนั้นเขาระบุว่าไงนะน้องขาดอากาศหรือไงผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปพลิกดูข้อมูลเก่า แต่ทนายบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยศพน้องไม่ได้ถูกทำร้าย แล้วที่บอกว่าเรื่องหมาเนี่ยไอ้ปลาส้มเนี่ยนะฮะคือทนายของลุงพลเนี่ยพยายามจะต่อสู้ก็คือเรื่องกรณีน้องชมพู่เดินขึ้นเขาเพราะเดินตามหมา เห็นใช่ไหมฮะ แสดงว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เอ๊ะถ้าไม่มี DNA ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าตามรายงานข่าวที่บอกว่าเหมือนเจอเส้นผมใช่ไหมที่ไปตกอยู่ในรถของลุงด้วย
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่ามันเหมือนกับเส้นผมของเด็กหรือยังไงเนี่ยอะไรนะฮะ
เหมือนกับว่ามีเส้นผมเส้นขนอยู่ในรถลุงพล เรื่องนี้ทนายบอกว่าไม่ได้กังวลเพราะมันเป็นพยานบุคคลทั่วไปแต่ประเด็นสำคัญที่ทนายบอกว่าสบายใจและคิดว่าจะชนะก็เพราะว่าไม่มีพยานปากไหนตั้งแต่สืบมาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปิดคดีเนี่ยเห็นลุงพลอุ้มน้องชมพู่ออกจากบ้านและไม่มีพยานไหนเห็นลุงพลป้าแตนเคลื่อนย้ายศพมีแต่พยานแวดล้อมที่มโนไปเองว่าลุงพลทำอันนี้ทนายบอกนะคะ
ประเด็นก็คือเพราะเวลาซักกันในศาลต้องถามว่าเห็นหรือไม่เห็นเพราะนั้นแสดงว่าในซักกันในศาลพยานแต่ละปากเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าแสดงว่าในศาลคือไม่มีใครเห็นเลย
อืม อืม
เอ้าแล้วก่อนหน้านี้มีพ่อน้องแบมไม่ใช่เหรอแต่พ่อน้องแบมก็ไม่เห็นตอนอุ้มแต่เห็น่ว่าลุงพลเดินผ่าน
ใช อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเส้นผมบนรถมีข้อมูลหักล้างไม่กังวลแล้วขณะเดียวกันทางทนายเองก็บอกเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ณตอนนี้ เข้าใจว่าเดี๋ยวคงต้องรอการตัดสินเลยใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะแล้วก็ไอ้เรื่อง DNA เนี่ยบอกว่าทางนิติเวชก็ไม่มี DNA ลุงพลป้าแตนในตัวน้องชมพู่อันนี้ถือว่ามีน้ำหนักมากในการต่อสู้คดีแล้วก็ศพน้องชมพู่ก็ไม่ได้ถูกทำร้ายมีรอยเขียวช้ำไม่มีประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะน้องกินข้าว3คำจะเดินขึ้นไปที่สูงแบบนั้นได้ยังไงทนายบอกว่าค้านให้เห็นเลยว่ามนุษย์มันมีพลังงานฉุกเฉินเวลาที่ต้องใช้น้องชมพู่เนี่ยเดินไปตรงนั้นได้แต่ขาดน้ำขาดอาหารเลยทำให้เสียชีวิตคำถามที่บอกว่าเอ๊ะน้องชมพู่ออกจากบ้านได้ยังไงทนายสุรชัยบอกเลยบอกว่าผมเสนอศาลบอกว่าน้องสนิทกับปลาส้มหมาชื่อปลาส้มเนี่ยนะคะแล้วเดินตามปลาส้มขึ้นไปบนเขาหมาปลาส้มหิวข้าวลงมาก่อนแล้วทิ้งน้องไว้บนเขา
โอ้โห ประเด็นไอ้เรื่องหมาเนี่ยไม่รู้นะแต่มุมทนายเขาอาจจะอธิบายของเขาแต่ประเด็นคือสำคัญคือ DNA เนี่ยแหละ
DNA
มันคือ DNA ฮะ โอ้โหเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขางัดอะไรขึ้นมาสู้ถูกไหมฮะแต่ทนายบอกก็ไม่มีไง DNA
ค่ะ
เอ้าลองฟังเสียงทางแต่เวลาฆาตกรรมอื่นเอ๊ะมันมี DNA ไหม ในบางคดีเนี่ยมันก็ไม่มี DNA คนร้าย
คือตอนนั้นเหมือนกับว่ามีประเด็นหนึ่งที่ว่าจะมีการล่วงละเมิดน้องหรือเปล่าทางเนี้ยทางทนายก็เลยเหมือนกับว่าคุณไม่มี DNA ลุงพลกับป้าแตนอยู่ในตัวน้องเพราะฉะนั้นไอ้ล่วงละเมิดเนี่ยจะเป็นไปได้ยังไงแล้วที่สำคัญลุงพลกับน้องชมพู่ลุงพลไม่มีอารมณ์กับเด็กอายุแค่3ขวบแน่นอนและไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยที่ลุงพลจะต้องทำแบบนั้นกับน้องค่ะ
นั้นมีพยานโจทก์ทุกปากที่ท่านนำสืบมาก็ไม่ปรากฏ มีปากไหนที่เห็น ลุงพลอุ้มน้องชมพู่ออกจากบ้านที่เกิดเหตุ แล้วก็ไม่มีพยานปากใดที่เห็น ลุงพลกับ ป้าแตนไปเคลื่อนย้ายศพ แล้วก็ <coughs> มีแต่พยานแวดล้อมที่ว่า คาดคิดหรือว่า มโนไปว่าเหตุจะต้องเป็นอย่างนั้นสันนิษฐานว่าต้องไปอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ ส่วนว่าทำไมลุงพลต้องโดนจับต้องอะไรก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเส้นผม 2-3 เส้นที่พบบนรถ ในรถลุงพล แล้วก็เส้นผมนี้ก็เกี่ยวโยงกับ สถานที่เกิดเหตุคือใกล้ศพผู้ตายหรือใกล้กางเกงแดงอะไรทำนองนั้น อันนี้เป็นพยานบุคคลโดยทั่วไป ยังไม่มีประจักษ์
โอ้ยแสดงว่าที่บอกว่าเจอเส้นขนเส้นผมเป็นแค่ปากพยานบุคคลเล่าแต่ไม่มีพยานหลักฐานเขาเรียกอะไรทาง
ค่ะ
เขาเรียกอะไร
นิติเหรอคะ
นิติ
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้นะตามทนายบอกแสดงว่าที่บอกเจอขนคนเล่า เอาทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอฮะอีก4 วัน